เปิดห้องไปหาความรู้กันต่อในช่วงห้องเรียนออนแอร์ซึ่งอาจารย์ปุยฝ้ายแห่งสถาบันภาษาจุฬาจะมาสอนคำเชื่อมประโยคต่างๆในภาษาอังกฤษกันครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่
ห้องเรียนออนแอร์ค่ะ
วิชาอะไรคะ วิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
หรือ English นะคะ เด็กๆชอบภาษาอังกฤษกันมากเลยนะคะ ได้ทั้งออกเสียงแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ ๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาดูกันต่อค่ะทุกคนเรื่อง connectors นะคะ หรือว่าคำเชื่อมนั่นเอง รูปนี้รูปอะไรรู้ไหมเนี่ย เคยเห็นไหมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เป็น Angel of the North นะคะ จะเป็นอนุสาวรีย์ใหญ่มากเลย เป็นที่ให้คนไปเที่ยว เอามาลงตรงนี้คืออะไร <laughs> คือว่าจะให้เห็นความเหมือนการเชื่อมโยงนะคะ ซ้ายขวาอะไรเงี้ยเนาะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ กลุ่มแรกนะคะ เวลาที่เราต้องการจะบอกเหตุแล้วนำไปสู่ผล หรือภาษาไทยเราพูดว่าดังนั้นคำเชื่อมในภาษาอังกฤษคือคำว่า
So
คำแรกที่เรานึกออก so ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหม so <laughs> เรามาเพิ่มกันนะคะ so thus hence therefore และ thereby นะคะคำพวกนี้เจอเอาไว้จำเอาไว้นะคะ เพราะมันเจอบ่อยนะคะ so thus hence therefore thereby นะคะ ท่องไปด้วยก็ได้นะ so thus hence therefore thereby นะห้าคำนี้นะคะ so thus hence therefore thereby ไปแล้ว กลุ่มความหมายแต่ค่ะ หรือว่าความขัดแย้งคำแรกที่เข้ามาในหัวคือคำว่า
But
มีคำอื่นอีกไหม
Despite
despite
in spite
in spite of
notwithstanding
โอ้โห มาหลายคำทีเดียวค่ะ
คนเดียว
เหมาหมดไปแล้วนะคะ อ่ะ ให้ควีนบ้างควีนพูด
เอาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้วค่ะ มีคำอื่นอีกไหมจบแล้วจริงๆป่ะ
Not only
โอเค เรามาท่องกันหน่อยนะคะ still ตั้งแต่ still เลย still but yet
Still
however ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ however nevertheless แล้วก็มี nonetheless ยังมีกลุ่มอื่นอีกนะ ค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ still but yet however nevertheless nonetheless อ่ะพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม still but yet however nevertheless nonetheless เนาะ still เด็กๆหลายคนเข้าใจว่าแปลว่ายังใช่ไหมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ใช่แต่ว่าก็บางทีเขาใช้ขึ้นประโยค แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบความขัดแย้งก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แปลว่ายังเสมอไป but yet ก็เหมือนกันนะคะ แปลว่าแต่ก็ได้นะคะ however nevertheless nonetheless อย่างไรก็ตาม ใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตาม กลุ่ม but หรือว่ากลุ่มแต่นะคะ ยังมีอีกค่ะ ชีวิตเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะคะ เพราะฉะนั้นคำเชื่อมกลุ่มนี้เยอะมากเลยนะคะ มีคำว่าอะไรอีก on the other hand เคยได้ยินไหมเอ่ย
เคย
นะคะ อันนี้ออกแนวว่าเป็นไม่ใช่ connector แล้ว แต่ว่า
ตรงข้ามกัน
ในทางตรงข้ามนะคะ on the other hand on the contrary เป็นกลุ่มคำนะคะ in contrast และ while และ whereas นะพวกนี้ก็มักจะใช้เปรียบเทียบความขัดแย้ง ความแตกต่างเหมือนกันนะคะ เรามาท่องกันหน่อยค่ะ 1 2 3 On the other hand on the contrary in contrast และ while และ whereas นะคะ อีกที่หนึ่ง on the other hand on the contrary in contrast และ while และ whereas นะคะ whereas ในขณะที่เปรียบเทียบความแตกต่าง เช่นบอกว่า I am very hardworking whereas my friend is very lazy ลักษณะนี้ใช่ไหมคะ เปรียบเทียบความต่างนะตรงกันข้ามกันนะคะ มีกลุ่มอื่นอีกไหม ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า though
Although
although มีอะไรอีก
Even though
even though และ even if พวกนี้ก็แปลว่า ถึงแม้ว่า ใช่ไหมคะ though although even though และ even if though although even though และ even if ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่านะคะ ก็เป็นความหมายขัดแย้งเหมือนกันนะคะพวกนี้เนาะ นิดนึงนะคะ เวลาที่เราใช้คำว่า although เด็กไทยชอบใช้ผิดตรงไหนเอ่ย เวลาเราพูดภาษาไทย ถึงแม้ฉันจะจน แต่ฉันก็มีความสุข แต่ใช่ไหมถึงแม้ว่าฉันจะจนแต่ฉันก็มีความสุข ก็เลยติดไปในภาษาอังกฤษ although I'm poor but I'm happy ซึ่งเขาใช้ but ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้จำไว้นะคะจำไว้นะ เพราะมี although แล้วที่เราจะใช้ตรงนี้มีแค่คอมมาเท่านั้นในการเชื่อมประโยคนะคะ ระหว่าง sentence แรกกับ sentence ที่2นะคะ though although even though และ even if นะผ่านไป กลุ่มสุดท้ายนะคะยังคงเป็นเรื่องความขัดแย้งอยู่นะคะ มีอีก 2 ตัวเนาะเมื่อกี้ที่ I ก็ได้พูดมานะคะ คือ despite กับ in spite of นะคะ despite และ in spite of ตรงนี้ค่ะข้อสอบชอบเอามาหลอกนะ <laughs> ชอบเอามาหลอกล่อเรานะคะ เวลาที่ despite กับ in spite of ถูกใช้สองคำนี้แปลว่าทั้งขอเขียนข้างบนนะคะ ทั้งทั้ง ที่ถูกไหมคะทั้งที่เช่น
ค่ะ
ทั้งที่เขาไม่สบายแต่เขาก็ยังไปโรงเรียนเนาะทั้งนั้นที่เขาอ้วนแต่เขาก็ยังกินเยอะอะไรแบบนี้นะคะชี้ไปที่เพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เป็นต้นนะจำไว้นิดนึงค่ะว่า despite จะบวกด้วย noun noun phrase แล้วก็ gerund นะคะ in spite of เช่นเดียวกัน เพราะอันนี้มันใช้เป็นบุพบท เห็นไหมคะ บวกด้วย
ค่ะ
noun noun phrase แล้วก็ gerund
เจอรัน
นะอย่างเช่นเราบอกว่า despite เป็น gerund อ้วนอ้วนอ้วน despite being fat ถึงแม้ จะอ้วนแต่ยังกินเยอะนะ หรือจะบอกว่าถึงแม้จะอ้วนแต่ยังสุขภาพแข็งแรงอาจจะไม่ค่อยเนาะแต่ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอางี้ดีกว่า despite being fat he still eats a lot นะหรือบอกว่าเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็นว่าป่วยดีกว่า อันนี้ถ้าเกิดตรงนี้บางคนอาจจะมีข้อ ที่ทำให้
งง
งงนะคะ เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะไม่สบายแต่ยังเป็นไง ไปโรงเรียนเป็นไหมคะ
ไปโรงเรียน เป็น
รักเรียนมากเนาะ <laughs> นะ
ไม่เป็น
despite being ไม่เป็นทันทีเลยนะคะ
ถึงแม้จะสบายดี
he still <laughs> ถึงแม้สบายดีแต่ก็ไม่ไป
แต่ก็ยังไม่ไปโรงเรียน
ก็ยังไม่ไปโรงเรียน
โรงเรียน still goes to school ลักษณะนี้นะคะ สมมุติเราบอกว่าเราไม่อยากใช้ noun noun phrase gerund อะอยากจะเป็นประโยคทำได้ไหม
ได้
ต้องทำยังไง ตึง
ท่าอะไรนะ
ณจังงังนะ <laughs> เพราะว่า อยากจะทำให้เป็นประโยคข้างหน้า วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ เติมตัววิเศษเข้าไปของเรานะคะ despite the fact that คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นประโยคได้แล้วค่ะ despite the fact that he is ill he still goes to
Still go to
อืม
school hospital <laughs> school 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 <laughs> อันนี้แบบ
school.
logic inner นะคะ จิตใต้สำนึกบ่งบอกมานะ despite the fact that he is ill สังเกตไหมคะ ถ้าเราอยากจะตามด้วยประโยคเราใส่ the fact that เข้าไป
แปลว่าอะไรคะ
เพราะอะไร ข้อเท็จจริงที่ว่านะคะเพราะ that ตามด้วยประโยคได้
อ๋อ
นะคะตามด้วยประโยคได้นะคะ despite the fact that ทั้งที่ข้อเท็จจริงที่ว่าแปลภาษาไทยแล้วงงนะ แต่ภาษาอังกฤษเขาใช้แบบนี้นะคะ ทั้งที่จะไม่สบายเนี่ยนะ ก็ยังไปโรงเรียนนะคะ in spite of ก็ใช้ในลักษณะ despite เหมือนกันนะคะ ผ่านไหม
ค่ะค่ะ
นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา เพราะว่าอะไรที่แปลว่าเพราะว่าได้บ้าง
Because
because
Because of
Since
because of since
As
as ถูกต้องเลย น้องควีนเสียใจอ่ะ เพื่อนแย่งไปหมดแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ since for ก็ได้นะคะ เด็กๆบอกว่างง for ปกติว่าเพื่อนี่ ก็จริง แต่ for ใช้เป็น coordinating conjunction ก็ได้ เช่น I do everything for you for I love you so much ฉันทำทุกอย่างให้เธอเพราะฉันรักเธอเหลือเกิน
อืม
ได้นะคะ for ไม่ได้แปลว่าเพื่อเสมอไปนะ แปลว่าเพราะว่าก็ได้ since for as และ
Because
because นะคะคำว่า as เองเนี่ยก็เป็นคำที่น่าสนใจมากเลยนะคะ since ด้วย เพราะว่า since แปลว่า
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เป็นสาวตั้งนาน
ก็ได้ใช่ไหมคะตั้งแต่เป็นสาวเป็น
เป็นสาวเต็มกาย
รุ่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เพลงบอกอายุค่ะนะคะ
ค่ะ
since แปลว่าตั้งแต่ก็ได้ แปลว่าเพราะว่าก็ได้ as แปลว่าเพราะว่าก็ได้
เพราะว่า
แปลว่าอะไรได้อีก
ในฐานะที่
เท่ากับ as soon
ใน
ในฐานะ
as
อย่างนั้นก็ได้
ที่
ในฐานะที่ก็ได้
ที่
I work as a teacher ฉันทำงานในฐานะที่เป็นครูใช่ไหมคะ as แปลว่าในขณะที่ก็ได้ as she walks in I walk out อะไรแบบนี้นะคะ ในขณะ อุ้ย ขณะที่นะคะ ในขณะที่ เห็นไหมคะ หรือจะ as well as as soon as ก็มีการใช้อีก แต่ว่า 3 อันนี้ก็จะเจอหลักๆนะคะ since for as และ because since for as และ because due to
Owing to
owing to
Thanks to
thanks to แล้วก็ because
Because of
of นะคะ because of
มันต่างกันยังไงคะ
นั่นนะสิคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆ ก่อนที่จะตอบนะคะ ลองสังเกตตรงนี้สิคะ
To
To
อันนี้เชื่อมพวกนี้นะคะ พวกข้างบนเชื่อม
ประโยค
ประโยค ส่วนข้างล่างตามด้วยอะไร
Verb infinitive
due to เพราะพวกนี้เป็น preposition to ไม่ได้เป็น to infinitive เสมอไปนะ เหมือนเราบอก I want to go ถูกไหมคะ
Noun
ไม่ใช่ เคยได้ยินไหม I look forward to seeing you นะคะ
อืม
to ตรงนั้นเป็น preposition นะ ตรงนี้เป็น prepo หมดเลยนะ of ด้วย เพราะฉะนั้นพวกนี้จะตามด้วย noun
Noun noun phrase
noun phrase และ
Gerund
gerund
gerund นะคะ noun noun phrase และ gerund ลักษณะนี้นะคะ since for as และ because since for as และ because due to owing to thanks to due to owing to thanks to และ
To to to
because of
because of
คำว่า thanks to พิเศษนิดนึงในด้านความหมายนะ เป็นการบอกเหตุผลแบบชอบอะเชิงขอบคุณ เช่น วันนี้น้ำท่วม ไม่ต้องไปโรงเรียน เด็กๆเป็นไงคะ
ดีใจ
ดีใจนะบอกว่า thanks to the flood I don't have to go to school ขอบคุณที่น้ำท่วมฉันไม่ต้องไปโรงเรียน เป็นเหตุผลและขอบคุณไปด้วย
ขอบคุณ
นึกออกไหมคะ ลักษณะความแตกต่างนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆทางบ้านไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สมัครมาเล่นกับเราอย่างนี้ได้นะคะ
ค่ะ
มาเรียนมาเล่นนะคะ มาเต้นระบำกับเรา
เสื้อด้วย
ในเสื้อด้วย วันนี้ bye bye ค่ะ
ใช่ โอเคนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ